ณ
ใช่
เดชน์เนี่ยคือเกิดเมื่อวานนี้ 17 ธันวา
โอ้โห สดๆร้อนๆ
อายุ 34 ปีเต็มฉลองวันเกิดปาร์ตี้คริสต์มาสล่วงหน้ากันเล็กๆที่บ้านไปแล้ว คนสำคัญใครละว่าที่เจ้าสาวญาญ่าอุรัสยาต้องมาแก๊งเพื่อนร่วมกินข้าวมอบของขวัญอย่างหนุกหนานกันไป
ต้องมา แต่ยังไม่หมดงานนี้มีเซอร์ไพรส์เด็ดนะคะ แบบที่ณเดชน์ก็คิดไม่ถึงเลย เมื่อจู่ๆ
ใครวะ
คุณลุงซานตาคลอสโผล่มามอบเค้กให้ณเดชน์พร้อมร้องเพลงทุกสิ่งของพี่น้อยวงพลู
เฮ้ย
นี่ แล้วพอเปิดมาตัวจริงก็คือพี่น้อยวงพลูเนี่ยแหละโอ้
ไม่สิแต่พี่น้อยควรจะมีนั่งร้านมีเสา มีอะไรให้ปีนป่ายมีกระโดดนะมาร้องเพลงในบ้านไม่ไหวนะ
พยายามแล้วพยายามจับโต๊ะอยู่ เพราะว่าชุดมันแน่นเหลือเกินนะ หนุ่มย่าแค่ได้ยินเสียงร้องตอนแรกถึงก็เก็บอาการไม่อยู่กรี๊ดสนั่นดีใจกว่าณเดชน์อีกเขาบอกนะคะ
ไหนฟังเสียงช่วงนี้หน่อยสิ แม่
วันที่ผ่านพ้นมา ฉันมี เธอเอาไว้ตลอดทุกที่
เอาจริงนะคือพี่น้อยแกตัวเล็กก็เลยจะเอาหมอนหนุนมาใช่ป่ะ
ต้องให้ตัวอวบๆหน่อยไงซันต้า
แล้วก็จริงๆอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ได้ยินเสียงร้องเพลงพี่น้อยได้แล้ว
ทุกชิ้นที่ถอดอะได้ยินกรี๊ดทุกชิ้นที่ถอด
<laughs> ร้องเพลงอะไรก่อน
ทุกอย่างทุกอย่างทุกสิ่งทุกสิ่ง
ทุกอย่าง อ่ะ ปีนี้นุ่งย่าก็ไม่พลาดนะครับโพสต์ภาพคู่หวานอวยพรพี่แบร์พร้อมข้อความภาษาอังกฤษสั้นๆแต่ความหมายกินใจบอก Happy Birthday Love of my life แล้วก็ติดแท็กไปที่คุกิมิยา
จ๋าแปลว่าสุขสันต์วันเกิดคนที่ฉันรักที่สุดในชีวิตนะจ๊ะ
ณเดชน์เห็นปุ๊บคอมเมนต์ตอบกลับบอก Life of my love
เธอคือชีวิตของฉัน
หุย
น่ารักชอบ
ด้านแม่แก้วสุดารัตน์ครับโพสต์ภาพหาดูยากอวยพรลูกชายสุดที่รักนี่ฮะ
อุ๊ย
โอ้โห ไปขุดกลูภาพถ่ายตอนเป็นเบบีของณเดชน์ให้แฟนๆได้ชื่นชมข้อความสุดซึ้งบอกแม่กับป๊ารักลูกที่สุดในจักรวาลครับขอให้ลูกมีแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปปลอดโรคปลอดภัยมีโชคชัยตลอดลมหายใจแล้วก็โชว์เล่นไวโอลินเพลง Happy Birthday เป็นของขวัญสุดพิเศษให้กับลูกชายในปีนี้ด้วยฟังไวโอลินนี่
เหรอ โอ้ยคุณแม่ อบอุ่นมากๆเลย
ด้วยความที่คุณแม่มาเล่นเองและให้ลูกชายนะ
ชอบ เนาะ
อันนี้ไม่เคยเห็นคุณแม่ณเดชน์เขาแหม
มาแบบ
มาแบบแนวนี้
โมเมนต์นี้เนาะมีแต่เห็นแต่ไปธรรมะทำบุญกันอะไรอย่างนี้แต่จริงๆครอบครัวสองครอบครัวเนี้ยด้วยความที่เคยเห็นมากับตาเนื้อเนาะ
เออ ใช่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  อืม
เขาน่ารักอบอุ่นจริงๆอ่ะบ้านญาญ่าก็เลี้ยงมาแบบนี้ณเดชน์เลี้ยงมาแบบนี้แล้วพอเขามาเป็นคู่รักกันนะพี่เต้นเอ้
น่ารักจริง อ๋อ
ยมันมีแต่หมู่มวลความอบอวลความสุขความรัก
ละครกับณเดชน์เรื่องอะไรนะละครณเดชน์
ธรณีนี่นี้ใครครอง
ฉากอะไรนะฉากปั้มณเดชน์
ปั้มณเดชน์
จำไว้จนชีวิตนี้เลย
จำไว้จนชีวิตนี้จะหาไม่
<laughs> เออ
<laughs> โอ้ย